ถามเรื่องนี้ก่อนได้ไหมอ่ะพบเป็นไงร้านคาเฟ่ที่เปิดมาสักพักแล้วเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
ร้านคาเฟ่ที่เปิดมาสักพักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณแฟนๆที่ให้การตอบรับดีแล้วก็คือก็ถือว่าช่วงแรกๆที่เปิดมาก็โอเคนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เข้าไปดูแบบทุกวันขนาดนั้นแต่ก็ที่บ้านช่วยดูให้อยู่อะไรเงี้ย
ได้มีโอกาสได้ดูคอมเมนต์จากลูกค้าไหมครับที่เข้าไปใช้บริการร้านเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีโอกาสดูคอมเมนต์จากทางลูกค้ามั้งครับว่า
อะไรนะครับ อ๋อก็มีครับ ก็มีทั้งติทั้งชมเราก็อะไรที่ติเราก็เอากลับมาแก้ไขอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์เปิดร้านกาแฟมาก่อนแล้วก็ช่วงแรกๆอาจจะยังแบบว่ามีทำผิดพลาดบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับคำติชมครับผม
ส่วนใหญ่มันเขาติติงเรื่องอะไรอะครับที่แบบว่าเอ้ยเขาส่วนใหญ่เขาติติงเรื่องอะไร
อาจจะมีเรื่องของการทำแบบผิดพลาดนิดนึงอะไรเงี้ยครับ ที่แบบว่าบางทีพอช่วงแรกๆแบบ คนเยอะแล้วออเดอร์อาจจะ run ผิดพลาดอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยอืม
คือการยังไม่มีแบบว่ารูปแบบการรองรับเวลามีออเดอร์มาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนแบบพอออเดอร์เยอะๆแล้วแบบด้วยความที่ ก็ช่วงนั้นเราก็ทำเองด้วยแล้วก็จะมีน้องบาริสต้าที่เขาแบบอาจจะยังไม่ได้ชินมือกับการชงเมนูสูตรของทางเราอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแบบลนๆนิดนึงพอเจอแบบคนเยอะๆอะไรเงี้ยครับผม
ที่เราไปเรียนแล้วเราเรียนไปเรียนเป็นบาริสต้ามามีโอกาสได้โชว์ฝีมือให้ลูกค้าบ้างอย่างไร
ก็ ก็ได้ลองทำครับเพราะว่าส่วนตัวเราก็ได้ไปเรียนคือเขามาสอนที่ร้านแหละเขาก็จะสอนการใช้เครื่องสอน
อ่า
วิธีสอนสูตรอะไรต่างๆเราก็มีโอกาสได้ทำแล้วก็ได้ชงบ้างช่วงแรกๆแต่หลังๆมาก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปชงเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ถือว่าแต่ตอบรับค่อนข้างดีเนาะ
ใช่ครับผม
เป็นโควิดเป็นยังไงบ้าง
โควิดนะครับ ก็ถือว่า โชคดีที่ว่าไม่มีอาการอะไรเยอะเพราะว่า เมื่อวานไปหาคุณหมอคุณหมอก็ถามว่ามีอาการอะไรไหมเราช่วงที่10วันที่ผ่านมาเราก็แบบมีแค่เป็นแบบเหมือนเป็นหวัด มีน้ำมูกแล้วก็มีเสมหะนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับอย่างอื่นจะไม่ค่อยมีไม่มีไข้ไม่ได้ไอคุณหมอก็บอกว่าอาจจะด้วยความที่เราฉีดวัคซีนมาแล้ว5เข็มอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า ก็โชคดีไปอะไรเงี้ย
มีผลกับงานไหมคะเพราะว่าตอนนี้เห็นว่ามีงานถ่ายซีรีส์หลายเรื่องอยู่
ครับหมายถึงว่าช่วงนี้
มีแบบ impact กับงานบ้างไหมเอ่ย
อ๋อ ก็มีช่วงที่แบบ10วันที่ผ่านมาอย่างวันที่ตรวจเจอคือวันนั้นคือเราจะต้องออกไปทำงานเนาะ จริงๆมี2งานในวันนั้นแล้วก็แบบตอนเช้าก่อนที่จะ แต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยเราตื่นมาเราก็ตรวจกันทุกเช้าอยู่แล้วแล้วพอดีว่าเช้านั้นตื่นมาตรวจแล้วมันเจอ2ขีดพอดีก็เลยแบบต้อง cancel งานกระทันหันแล้วก็ งานในช่วง week ที่ 10 วันหลังจากที่ติดเนี่ยมันก็จะมีส่วนมากจะเป็นแบบ fitting แล้วก็งานเวิร์กช็อปอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ยังถือว่าไม่ได้กระทบกับงานถ่ายทำเท่าไหร่เพราะว่าเราก็รู้สึกผิดนิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่อยากเลื่อน เลื่อนเลื่อนเลื่อนงานเพราะบางทีเขาอาจจะเตรียมงานมาแล้วแล้วเราแบบมากระทบกับอันนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังถือว่าโอเคที่แบบไม่ได้เลื่อนอะไรเยอะมากเท่าไหร่ครับ
แต่ว่าไม่ได้มีอาการใช่ไหมคะก็คือตรวจตามปกติเฉยๆแล้วเจอ
ใช่ตัวหลังตรวจเจอก็วันแรกเหมือนจะมีอาการแบบแค่เป็นเวียนหัวปวดหัวแล้วก็มีน้ำมูกเฉยๆครับแต่หลังจากนั้นก็ชิลๆเลยอ่ะผมว่าก็เหมือนกับ ไม่มีอาการอะไรแต่ว่าเราก็กักตัวเป็น home isolation แยกตัวจากที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
แต่ส่วนตัวพวกเองไม่เจออาการลองโควิดใช่ไหมเพราะนักแสดงบางคนพอหายแล้วอาจจะเจอลักษณะอาการเหมือนอาการลองโควิดยังมี
ไม่เจอนะครับส่วนตัวเราไม่เจอ
ใช้เสียงไม่ อะไรอย่างเงี้ย
เสียงถามว่าเสียงหายไหมก็เราว่ามันอาจจะนิดนึงเพราะว่าคุณหมอก็บอกว่าพอถ้าเกิดว่าเสียงมันไปอยู่ติดอยู่ที่คออาจจะมีนิดนึงเสียงหายแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ ขนาดนั้นนะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าแบบพอรักษาตัวกินวิตามินอะไรเงี้ยเดี๋ยวสักช่วงหนึ่งแล้วมันน่าจะหายไปเอง
ตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายเรากลับมาฟื้นฟู100%หรือยังอ่ะ
สำหรับเรารู้สึกว่า100%แล้วนะครับตอนนี้ก็กลับมาทำงานได้ปกติแล้วครับเรารู้สึกว่าแบบไม่ได้แบบโอ้รู้สึกเพลียหรือว่าอ่อนแรงอะไรขนาดนั้นก็รู้สึกว่าเออปกติแล้วแหละเพราะว่าตั้งแต่ช่วงที่เป็นโควิดเราก็รู้สึกว่า มันก็ปกติมันก็ปกติอ่ะมันไม่ได้รู้สึกอะไรเยอะมากเท่าไหร่อะ
ในช่วงระหว่างที่แบบว่าไอโซ home isolate อะค่ะคุณทำอะไรเห็นแฟนบอกว่าหายไปเลย
ก็ทำหลายอย่างมากเลยนะเพราะว่าจริงๆทำ home isolation ก็จะมีแบบถ้าช่วงว่างๆก็จะมีดูหนัง เพราะว่าเรา อ่านบทมีเตรียมบท ที่จะเวิร์กช็อปเพราะว่า ช่วงนี้ก็ต้องแบบอ่านบทประมาณ2-3เรื่องเราต้องทำการบ้านกับบทค่อนข้างเยอะแล้วมันไม่ได้อ่านทีเดียวนะครับอ่านเราอ่านทีเราอ่านแบบ3-4รอบอะไรเงี้ยดังนั้นมันก็ใช้เวลาอยู่ตรงเนี้ยกับการเตรียมบทเตรียมอะไรเงี้ยเพราะว่าหลังจากช่วงที่เราหายจากโควิดเราก็ต้องกลับมาทำงานเตรียมงานตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยครับ
ซีรีส์ตอนนี้ได้ข่าวว่า4-5เรื่องเลยตอนนี้เรามีอะไรบ้างคะบุ๊ค
ตอนนี้ที่กำลังถ่ายทำแล้วก็ใกล้จะปิดกล้องนะครับก็มี609 Bedtime Story แล้วก็ที่จะเปิดกล้องเร็วๆนี้ก็จะมีเนี่ยแหละครับShadow ของวิวแล้วก็เรื่องของเชือกป่านครับผม อ๋อแล้วก็เรื่องของ Make a Wish ที่จะ fitting แล้วก็จะเปิดกล้องเร็วๆนี้เหมือนกัน ครับ
คิวไม่รวนนะ4-5เรื่องของเปิดพร้อมๆกัน
ก็รวน <laughs> แต่ว่าเขาก็แบ่งคิวตามเขาเรียกว่านั่นแหละครับเพราะว่า มันทั้ง7วันเราก็พยายามแบ่งให้มันไม่มีปัญหากันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า บางเรื่องอันไหนที่มันแบบว่า มันไม่ได้จะถ่ายติดกันแบบ4-5วันขนาดนั้นนะอะไรที่มันแบบว่างเราก็ให้อีกเรื่องหนึ่งไปอะไรเงี้ยครับ
ทำไมรับงานเยอะขนาด
จริงๆมันก็พยายามรับ
ใครที่ทำ
<laughs> ไม่แต่จริงรับอะรับคือเราคิดว่ามันเป็นผลงานที่มันเวลามันฉายมัน on แบบต่อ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 กันแต่ว่าช่วงที่ผ่านมามันติดโควิดมันก็เลยเลื่อน process การทำงานอะไรเงี้ยต่างๆแล้วมันมา เขาเรียกว่าชนกันพอดีในช่วงนี้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็โอเคครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราก็แบบถือว่าเราได้พักผ่อนละช่วงนี้เราก็จะได้กลับมาทำงานอย่างเต็มที่เราก็ happy อยู่แล้วครับที่ได้ทำงาน
กลัวสับสนไหมฮะบางทีหลายๆเรื่องมันอาจจะถ่ายพร้อมๆกันแล้วบทบาทแต่ละเรื่องมันอาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
คิดว่าอาจจะมีนิดนึงแต่ว่าก็ต้องเตรียมตัวให้ดีต้องมีสติเลยครับผมเพราะว่าบทแต่ละเรื่องที่เราอ่านมันมีความแตกต่าง character ค่อนข้างชัดเจนแล้วเรารู้สึกว่า เราน่าจะต้องทำการบ้านกับบทค่อนข้างหนักแล้วก็ น่าจะต้องนั่นแหละครับมาพยายามไม่ให้มันตีกันนะครับผม
ฟลุ๊คแบบว่ารู้สึกยังไงที่เราแบบว่าเลยวัยเบญจเพสแล้วแต่ว่าได้ไปรับบทกางเกงขาสั้นอีกรอบ
โอ้ดีใจอะเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้รับบทกางเกงขาสั้นก็รับในเรื่องของShadow ก็เป็นเด็กม.5 นะครับผมก็ ก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าอย่างฟลุ๊คกับพี่สิงห์อะไรเงี้ย ก็หลายคนนะที่เรียนจบไปแล้วก็ยังกลับมาเล่นเป็นบทนักเรียนอยู่ก็ happy ฮะ
อ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ Make a Wish
Make a Wish ครับ
อันนี้ก็คือมีเป็นผู้นักแสดงใหม่ด้วยใช่ไหม
เป็นนักแสดงใหม่ที่ยังไม่เคยร่วมงานกันกับพวกพี่ยูโดพี่ไนกี้แล้วก็พี่พลแล้วก็นักแสดงอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
เรื่องนี้คือเราเรียกพี่ได้เต็มปากเต็มคำแล้วใช่ไหม
ทุกคนเป็นพี่หมด <laughs> ทุกคนเป็นพี่หมดเลยขนาดพี่พลที่อายุแก่กว่าปีหนึ่งเขาก็บอกว่าเรียกพี่ดีกว่าครับเขาบอกไม่เป็นไรเรียกเป็นเพื่อนกันก็ได้เขาบอกไม่เป็นไรเรียกเป็นพี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
ฝาก feedback อันนี้เลยค่ะแม่นาย
ครับ
3 EP แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้3 EP แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครซื้อ VIP ทาง AIS Play ก็ดูได้ถึง4แล้วนะฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ feedback
ก็ พี่แบบโอเคครับผมก็ตอนนี้เหมือนกับทุกคนก็ได้รู้เรื่องราวของ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของตัวละครมากขึ้นเห็นภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าใน EP ต่อๆไปมันก็จะมีอะไรที่แบบ มากขึ้นอ่ะทั้งปมก็จะเริ่มคลายออกมาแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเริ่มจะซับซ้อนอะไรกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับอยากให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆ
มีการปรึกษา
แล้วเรื่อง จากการกลับมารับบทพราว
ครับ
ในเปรี้ยวปากเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับที่ได้กลับมาร่วมงานกับทีมงานแล้วก็นักแสดงกลุ่มเดิมที่เราเคยร่วมงานกันเมื่อ3ปีก่อนคือจริงๆมันเป็นเมื่อกี้เขาพูดว่า3-4ปีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันนานเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบ เราอยู่กับบทตัวเนี้ยมานานเหมือนกันแล้วก็ได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้มาเจอกับทุกคนเหมือนเดิมอะอะไรเงี้ยได้มาเป็นน้องกระเป๋าเหลืองอีกครั้งก็โอเคครับ
โอเคค่ะให้ฝากซีรีส์ค่ะ4-5เรื่องแล้วก็ฝากร้านแล้วก็ไส้อั่วเลยค่ะ
ก็ฝากก่อนอื่นนะครับฝากเรื่องเชือกป่านก่อนนะครับที่ก็ มาบวงสรวงวันนี้นะครับก็อยากให้ฝากติดตามน้องพามอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากผลงานเรื่องอื่นๆด้วยก็ตอนนี้ก็จะมีเรื่อง Love at Night นะครับที่กำลัง on อยู่นะครับทาง AIS Play นะครับส่วนเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Shadow Make a Wish แล้วก็คอนเสิร์ตต่างๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีครับแล้วก็ฝากร้านด้วยนะครับผม The Little White House Cafe ครับ